ครับสวัสดีครับ พี่น้อง ลุงทองก็มาให้ไอ้ยูคาน้อยเนาะครับผม ยูคาลุงทองปลูกได้อายุสองเดือนพี่น้อง เนาะครับผมลุงทองมาถากหญ้าพี่น้องนี่ถากหญ้าหญ้าเพิ่นหลายโพด นะครับหญ้าเยอะพี่น้องอืมก็เลยมาถากถากออกเพื่อจะเอารถไถมาไถเนาะครับผมพี่น้อง นี่ก็ ฝนก็ได้ปุยปลายลงมาพี่น้องลุงทองก็เลย บ่ได้ตัดหญ้าแล้วครับผมนี่เครื่องพี่น้องนี่ เครื่องตัดหญ้าเนาะลุงทองก็ตัดมื้อเช้านี่เนาะครับผมก็ฝนเพิ่นก็ได้ตกลงมาก็เลย ตัดบ่ได้อีกพี่น้องเออลุงทองก็มาไลฟ์สดให้พี่น้องได้รับชมกันตอน จักโมงแล้วเนาะนี่พี่น้องเอ้ย ก็ประมาณสิบโมงเนาะครับผมสิบโมงเช้าฝนเพิ่นก็ได้ ตกได้ย่อยลงมาพี่น้องท่ามกลางที่อากาศที่เย็นเนาะครับผมค่อนข้างที่เย็นอยู่พี่น้องเพราะว่าลมเพิ่นแห้งเนาะ ฝนก็ ปล่อยๆพี่น้องก็ถือว่าบ่หนักเนาะครับผมลุงทองก็อยู่ในรถไอ้ พ่วงข้างพี่น้องรถพ่วงข้างที่มีหลังคาเนาะครับผมนี่ รถพ่วงข้างที่มีหลังคาก็พออาศัยได้อยู่พี่น้อง นะครับผมกับท้องฟ้าก็มืดแห้งพอสมควรอยู่เนาะครับผมนี่ เอ่อลุงทองก็เลยให้ไอ้ไลฟ์สดให้พี่น้องได้มารับชมกันเบิ่งเนาะครับผมว่า เขตพื้นที่ชายแดนของบ้านลุงทองตอนนี้ก็ฝนได้ตกแล้วเนาะครับผมนี่ หลังจากที่หายไปหลายมื้อพี่น้องฝนเนาะครับผมก็บ่ได้ตกลงมาจักเทื่อดินก็แห้งเนาะครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเด้อช่วงนี้ก็คงจะ ทำงานกันเนาะครับผมพี่น้องอืมช่วงหน้าทำงานกันเนาะครับผมสำหรับบ้านลุงทองก็โอ้ เขตชายแดนกัมพูชาก็ถือว่ายัง ตึงเครียดอยู่เนาะครับผมพี่น้องก็มีแต่เรื่องแต่ราวเนาะครับผมเหตุงานกับบ่ม่วนดอกพี่น้อง เนาะครับตื่นตื่นยันย่านกันอยู่ทุกวันเนาะครับผมสำหรับเขตชายแดนติด ไอ้กับกัมพูชาเนาะครับผมพี่น้องก็บ่รู้ว่ามื้อใดเพิ่นสิปะทะ เนาะครับผมก็รอฟังแต่ข่าวอยู่เนาะพี่น้องหมู่บ้านนี่ก็ชุลมุนกันเนาะครับผมลื้อลวดหนาม ของไทยเฮาเนาะครับผมโอ้ยจะแม่นดื้อเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ เออนี่ก็คือความบ่สงบในเขตพื้นที่ชายแดนเฮาเนาะครับผม ก็ดื้อดื้อก็ได้เนาะครับผมพี่น้องทั้ง ฝั่งทั้งฝุ่นก็ได้เนาะครับผมดื้อแห้ง <laughs> เนาะครับผมเออเพิ่นว่าไทยเป็นหัวขโมยเพิ่นว่าเนาะครับผมโอ้ย ต่างๆที่ไทยให้เพื่อน มีหม่องอยู่หม่องกินเนาะพี่น้องมีหม่องพักหม่องเช่ามาตั้งจักว่าจักปีมาเนาะพี่น้องบ้านก็บ่อยากออกบ้านก็อยู่อยู่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะบ่อยากหนี อืมก็เลยเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันเนาะครับผมพี่น้อง อืม กะอะ ก็แล้วแต่พี่ทหารเฮาเนาะครับผมส่วนรัฐบาลนี่ก็ จบๆเนาะครับผมจบๆเออบ่ต้องเบาหลายย้ายห่างเนาะพี่น้องเนาะก็ฮู้ อยู่แล้วเนาะครับผมอ่ะมื้อนี้ก็เข้ามา รับชมปลายูคาหน่อยของลุงทองคือเก่าพี่น้อง นี่ นะครับผมผลเพิ่นก็ได้ยอดปงเปงปงเปงมาอยู่นี่ล่ะ นะครับผม เนี่ย พี่น้อง อู้เขตชายแดนกัมพูชาพี่น้องทั้งมืดๆต่ำลงไปพุ่นละครับผมพุ่น ก็ห่างกันอยู่บ่บ่ใกล้เด้พี่น้องเนาะครับผมกับประมาณจัก แปดเก้าโลสิบโลได้เนาะพี่น้องสิบโลได้ก็ฮอด ชายแดนแล้วเนาะครับผมก็เอิ่นกันได้ยินอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> เนาะครับผมอืมเอิ่นกันได้ยินอยู่ เนาะครับผมก็เออ นี่แล้วนี่ลุงทองก็ไลฟ์สดอยู่เนาะครับเนาะ เออก็มีแต่ปลาอยู่ค่าพี่น้องจักลุงทองสิเอาหยังมาปลูก เนาะครับผมปลูกมันก็บ่ได้ผลผลิตพี่น้องเอ้ย เนาะครับผมเพราะว่ามีแต่ปลาอ้อมได้ก็ได้ส่วนกลางๆนี่แน่น้อยๆพี่น้องมันสำปะหลัง ส่วนขอบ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 มานี่ก็ทั้งนี้ก็มีแต่ปลาพี่น้องเนาะครับผมนี่ ปลายางพาราปลูกก็บ่ได้ผลผลิตเนาะครับผมพี่น้อง เนาะครับได้ก็ได้บ่พอที่เฮาลงทุนลงแรงไปเนาะครับผมลุงทองก็เลยหันมาปลูก ไม้ยืนต้นก็คือไม้เศรษฐกิจคือกันชนิดหนึ่งเนาะครับผมพี่น้อง ที่สามารถเฮ็ดให้มีรายได้ได้คือกันเนาะครับผมถึงสิ ช้าแน่กะ กะสร้างเนาะครับผมเฮาเอา ผลผลิตที่ ที่หลายขึ้นก็คือเฮาได้น้ำหนักเพิ่มแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพื้นที่ลุงทองที่ปลูกไว้นี่ก็ อยู่ที่หนึ่งไร่กับสองงานพี่น้องเนาะครับผมหนึ่งไร่สองงานหรือว่าไร่ครึ่งเนาะครับผม หนึ่งไร่ครึ่งเนาะครับผมนี่ กาอยู่ข้านี่ก็ได้สองเดือนกว่าแล้วพี่น้องนี่ จนเพิ่นกา เอ็นไหวไปตามลมเนาะครับเพราะว่าเพิ่นกาอยู่ในโฮมหลายโพดเพิ่นกาต้นบ่ใหญ่พี่น้องแต่ว่าสูง เนาะครับผมน้ำลุ่มผัดลุ่มหยังมากะแกงเนาะครับผม แกว่งอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะก็ขอบคุณเด้อพี่น้องสวัสดีจ้าลุงทองครับก็ขอสวัสดีครับคุณชูใจเนาะ ไอ้ลุงทองมาเอาไอ้หญ้าในป่าอยู่ข้าหน่อยก็เอาบ่ได้ซ้ำฝนลิ้น ครับฝนลิ้นก่อนก็เลย <laughs> มาไลฟ์สดให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะครับผม โดนๆลุงทองก็มีโอกาสมาไลฟ์สดครั้งหนึ่งเนาะครับผม เออตอนนี้ก็ ชายแดนก็เดือดร้อนคือเก่าเนาะครับผมลุงทองก็ เงียบ เงียบเหงาพี่น้องบ้านลุงทองเนาะเขตชายแดนก็เงียบเหงาก็ตอนนี้ก็มี คนอพยพไปอยู่ที่จังหวัดนะครับผมในตัวจังหวัดก็หลายร้อยคนแล้วนะครับสำหรับผู้ ผู้สูงอายุ ผู้ติดเตียงเด็กน้อยนะครับผมก็ไปหลายคนแล้ว ก็รอเบิ่งแต่สถานการณ์อีกว่าสิเป็นจังไดเนาะครับเดือดร้อนเนาะครับผม เขตชายแดนเฮ็ดหยังกะ บ่เต็มที่พี่น้องเฮ็ดแบบตื่นๆอยู่เนาะครับผมเฮ็ดงานกะ เฝ้าไปกับเฝ้ากลับบ้านเนาะครับผม <laughs> เฝ้าไปกับเฝ้ากลับบ้าน นะครับผมนี่ ตอนนี้ก็ฝนตกมืดตึ๊บเลยพี่น้องฝนทั้งเขต ไอ้เพื่อนบ้านเนาะครับผมพูนมืดตึ๊บตื้อเลย กะห่างบ่ใกล้กันเนาะครับผมสิบกิโลกะฮอดแล้วเนาะครับผม สิบกิโลกะฮอดเขตชายแดนแล้วนะครับผมนี่พี่น้อง กะบ่ใกล้กะลุงทองก็เคยลงไปหา หน่อไม้หาเห็ดอยู่พี่น้องกะบ่ใกล้กันกะเอิ่นกันได้ยินอยู่นะครับผมกะคงจะบ่ได้ยินเสียงเนาะ ครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆครับผมที่ส่งกำลังใจให้เนาะ ครับผมอืมสำหรับคุณผู้ใจเนาะครับผม อืมให้ผ่านไวๆนะครับผมครับผม <laughs> ครับก็ไปเรื่อยๆครับผมลุงทองก็บ่ได้ <laughs> ไอ้ ซีเรียสหยังดอกครับผมก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะครับผมเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ เออหลังมือก็บ่ได้ลงคลิปจักเทื่อพี่น้องเนาะครับผมมัวแต่แล่นไอ้ ไอ้ลูก อีหยังเพิ่นลอยมาถึงฟ้าพุ่นเลยเนาะพี่น้อง <laughs> เออ นะครับผมก็แล่นมาอยู่ครึ่งเดือนพี่น้องก็ลำบากพอสมควรอยู่รายได้ก็บ่มีเนาะ ครับผมเออการกินอยู่ก็ลำบากนะครับผมสำหรับคนชายแดน นะครับมื้อนี้ลุงทองก็ว่าสิมาเอาหญ้า เอาหญ้าให้ให้เสร็จพี่น้องนี่หญ้าอยู่ในป่าอยู่คาน้อยลุงทองนี่เนาะก็คงสิบ่แล้วเนาะครับผมก็บ่ว่าก็ สถานการณ์ก็บ่ค่อยสู้ดีเนาะครับผม เออก็คงจะบ่แล้วเพราะว่ามีอุปสรรคในฝน ฝนเพิ่นลิ่นเนาะพี่น้องเนาะอืม ฟ้าเพิ่นก็เหลื่อมฟ้าเพิ่นก็ฮ้องอยู่ นะครับผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ คุณทุใจเนาะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจกับลุงทองตอนนี้ นะครับ จังไดก็ มีเวียกมีงานก็เชิญไปเฮ็ดได้ตามสบายเลยเด้อครับเด้อนะครับผมลุงทองก็ดีใจแล้วล่ะเข้ามา ให้กำลังใจนะครับผมลุงทองก็เว้าอาจสิเว้าไวไปหน่อยนึง <laughs> ฟังอาจสิบ่ชัดเจนนะครับผม อืม ส่วนที่ของลุงทองแถวนี้ก็เป็นที่ดินทรายเด้อพี่น้อง นะครับพูนไปหอดปลายูคาพุ่นเลยพี่น้องพุ่น ปลายูคาก็ปลูก ไว้อายุสองปีแล้วครับพุ่น นะครับผมอายุสองปีแล้วเจ้านั้นสิหนาแน่พี่น้องก็เลยต้นบ่ค่อยใหญ่เนาะครับพื้นที่ แปดไร่ทั้งหมดพี่น้องนี่ลุงทองกับฟังนี่ลุงทองกับมาปลูกมันสำปะหลังกับบ่ได้ผลผลิตอีก เนาะครับผมได้กะได้บ่คุ้มค่าที่เฮาเฮ็ดพี่น้องเนาะครับผมเพราะว่าเพิ่นได้จากแถวกลางๆพี่น้อง แถวต้นไม้ห่มไม้ไปบ่ถึงเนาะเพิ่นก็ได้แน่หัว จังลุงทองเคยลงคลิปลงหยังไปให้เห็นเนาะครับผม แต่แถวนี้ก็ได้แต่ใบกับต้นพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่กับป่า ป่ายางพาราเนาะครับผมพี่น้องฟังนี่ อ่ะ ลุงทองก็สิขอไล่สดจักสิบนาทีก็พอแล้วครับผมพี่น้อง ก็คงสิไล่สดบ่ด้นเนาะครับฟ้าเหลื่อมพี่น้อง <laughs> ฟ้าเหลื่อมพายุเพิ่นเข้าเนาะ พายุเพิ่นเข้า ฟ้าเหลื่อมหลังมือก็เสียงฟ้าฮ้องก็คือเสียงปืนเด้อพี่น้อง เอ้ยพากันขึ้นมานั่ง <laughs> นอนบ่หลับ <laughs> นอนบ่หลับว่าตื่นตื่นอยู่บ่เช้าว่าแต่เสียงปืนอยู่บ่เช้านะครับโอ้ยเว้าผิด นะครับผมคำว่าปืนก็ผิดกฎเนาะครับผมพี่น้อง เออก็ขอโทษหลายๆเนาะครับผม เนาะอืมได้ยินแต่เสียงฟ้าฮ้องเนาะครับผม อืม อ่ะกะพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับผมขอบคุณสำหรับคุณชูใจเนาะครับผม ที่มาเป็นกำลังใจให้ลุงทองเสมอ เนาะครับผมก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะลุงทองก็สิขอลงไลฟ์แต่เพียงส่ำนี้ก่อน ฟ้าฮ้องฟ้าเหลื่อมกะอันตรายแน่นอยนึงเนาะครับผมหรือว่าบ่น้อยเนาะ ก็อันตรายสูงๆอยู่ <laughs> นะครับผมขอบคุณครับอืม อืม อืมอยู่ไสขับเพิ่นเนาะอืมก็อยู่อำเภอกาบเชิงเด้อครับเด้อสันหากบ่ทันได้ไปเนาะลุงทองก็บอกว่าอยู่อำเภอกาบเชิง นะครับผมอยู่ตำบลตะเคียน นะครับผมบอกพิกัดเลยพี่น้องนะครับผม <laughs> นะครับอยู่กาบเชิงเนาะท่านบ่ทันได้ไป ครับผม อืมก็ขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับหัวใจแดงๆเนาะอืมขอบคุณจะเป็นอย่างสูงเลย นะครับผม อ่ะลุงทองก็ขอจบไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับผมพี่น้อง ก็ขอสวัสดีครับผม